Nu vi är Öster
Är den där världens djupa?
Silverberg gruvan.
Är den där skitdjup?
Jag vet inte. Vi kan kolla.
Jag ska fan bada.
พาแม่มาเที่ยวนะจ๊ะ พาแม่มาเที่ยว มาดูเหมืองแร่บอกเขาเอิญเขาขุดอัน เป็นเหมืองพี่น้องค่ะ ขุดเงินไหมล่ะ เนาะ เหมืองแร่ขุดเงินนี่ไง เป็นบ่อตรงนั้น เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดอันมองจอดรถไม่แล้วพี่น้องพุ่นเขาเฮ็ดจอดรถข้างล่าง แต่ก่อนเขาให้ขี่รถขึ้นมาเลยนะ
Mamma.
ทุกวันนี้เขาไม่ให้ขี่แล้วเห็นไหม
Mamma.
ไม่ให้ขี่รถไม่ให้ มีหูสว่าง
Mamma, mamma. Mamma.
ครับค่ะ
Finns det pirajor där?
โอ้ย jag vet inte. Gå och kolla.
Det, det glittrar.
อืมยายมาแล้วอู้น้ำสีฟ้าสวยๆเลยพี่น้องค่ะ เขาให้เล่นอยู่เด้เขาให้เล่นน้ำอยู่นะคะ น้ำเห็นไหมน้ำเป็นสีฟ้า
Vill du känna vatten?
อ๋อใช่นะเด้อได้บทตา
Jag är rädd.
Jag också rädd.
Du känna.
เขาก็ขามไปฟังคุณได้ปะ
ปานเปลี่ยนสีปานย้อมไว้เนาะน้ำนี่เนาะ
อืมสวยอืมน้ำสีฟ้าสวยๆความละเลิกอยู่ได้นี่ ลึกอยู่นะคะเนี่ย
Jag vågar inte.
ป้าขุนเข้าเจ้า
De badar.
อาบน้ำเล่นน้ำอ๋อ <laughs> ก็มี
ลูกเอิ้นนำปะป๊า
จับน้ำเบิ่งพี่น้องโอ้บักคันหนาวหนาวเย็นฉันน่ะค่อมล่ะเย็นบ่ครับ
Fan. Jag är rädd.
ซิแถมบ่ล่ะ
Lovar du?
ไปนำแหน่
เจ้าเล่นน้ำพี่น้องค่ะโอ้ยน้ำเย็นเย็นระวัง นะคะระวังนะ
Jag är rädd. Jag tror det finns pirajor där.
ไหนพี่สิง
คันจักมันเฮาก็สิว่าบ่อน้ำ
Eller det finns ett delfin eller något.
อืม
Eller så här ser det Krabby.
โอ้สิตาอ๋อกระบี่ så här fin fin
Är det typ samma Krabby?
ja.
สวยมาก